พี่น้องครับการที่เฮาจะนำหนูนาไปเฮ็ดอาหารประกอบอาหารนะครับสิ่งแรกที่เฮาต้องรู้ก็คือ การทำอย่างไรเอาขนออกจังไดนะพี่น้องเนาะเอาขนออกให้มันขาวๆแบบนี้นี่เฮ็ดจังไดนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์เป็นการแบ่งปันความรู้นะพี่น้องนะ นี่คือหนูนาครับหนูนานะครับหนูนาที่เราเลี้ยงนะครับนี่ครับผมเฮาขั้นตอนก็คือเฮากะจะเอาน้ำร้อนนี่นะครับ จุ่มนะครับ จุ่มน้ำแล้วก็ถอนขนใส่วิธีแบบนี้นะครับสำหรับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับอ่ะขั้นตอนเริ่มต้นครับเฮากะจุ่มลงไปเลยพี่น้องแบบนี้เลย น้ำร้อนประมาณอ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบองศาเด้อพี่น้องเด้อเฮาจุ่มแบบนี้ครับ จุ่มเข้าไปแบบนี้ครับ ครับหนูนานี่เป็นเป็นอาหารพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อเขาเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคครับเพราะว่าปัจจุบัน อ่ามันหาบ่ได้ตามธรรมชาตินะครับหาได้อยู่แต่ว่าก็จะหายากจักหน่อยพี่น้องเฮาจุ่มอ่าพอประมาณนะครับแล้วก็เฮาก็อ่ามาทำการลกออกบาดที่นี่พี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวสิลูบออกให้เบิ่งพี่น้อง ง่ายๆเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าขนอ่อนมันหลายนะครับเนาะเฮาจังต้องมีโกนโกนออกอีกเทื่อนึงนะพี่น้องนะ สำหรับวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเฮาเฮ็ดขึ้นเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงหนูนะครับบ่รู้ว่าวิธีการเอาขน หนูออกนี่ทำยังไงนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มาแชร์มาแบ่งปันนะครับ วิธีการเอาขนออกนะครับถ้าลางตัวมันก็จะเฮ็ดง่ายกว่านี้พี่น้องถ้าขนอ่อนมันบ่หลาย มันก็จะเฮ็ดง่ายครับถ้าขนมันอ่อนมันหลายมันก็จะเฮ็ดยากนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดแบบนี้ก็ต้องอาศัย ความชำนาญนะครับเฮ็ดดูๆจักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดดูๆจักหน่อยมันจังสิเฮ็ดง่ายเพราะว่าจุ่มเนี่ยถ้าจุ่มโดนโพดนะครับเนาะจุ่มโดนโพดจุ่ม อันนั้นโพดนี่หนังมันก็จะตึงครับหนังพอหนังมันตึงแล้วเนี่ยมันก็จะ ลกบ่ออกพี่น้องมันก็สิถอนบ่ออกเป็นสั่นพี่น้องมันก็จะเฮ็ดยากจักหน่อย แต่ว่าของผมนี่ผมเฮ็ดเป็นอาชีพครับของผมนี่เป็นฟาร์มเลี้ยงหนูนานะครับมีบ่อเลี้ยงอยู่ประมาณร้อยเกือบสองร้อยบ่อพี่น้องของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนคร คันมีเงินก็สิขยายอีกอยู่ดอกพี่น้องอยากเฮ็ดหลายๆอยู่นะครับเนาะ ขั้นตอนวิธีการนะครับแชร์แบ่งปันนะครับวิธีการถอนขนนะครับเก็บขนเอาขนหนูออกก่อนพี่น้องก่อนที่นำสินำไปประกอบอาหารนะครับเนาะ เขาก็เอาออกประมาณนี้ครับแล้วก็เขาจังเอา อ่าถ้าผู้ใดแบบเฮ็ดกินธรรมดาบ่ได้เฮ็ดขายเขาก็บ่ต้องอิหยังมากมายครับเขาก็ไปร่นไฟเลย นะครับไปร่นไฟเลยขนอ่อนที่เหลือนี่บ่ต้องบ่ต้องจำเป็นต้องว่าเน้น ความสวยงามปานใดก็ได้แต่ว่าของผมนี่คือ เน้น ความสวยงามนำเขาจังไปเอาอัน มีดโกนเนาะพี่น้องเนาะมีดโกนไปเก็บงานขนอ่อนซุมนี้ออกอีกเทื่อนึงมื้อนี้คลิปนี้แชร์เรื่อง ของวิธีการเอาขนนะครับเอาขนหนูออกนะครับเพื่อสิเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการเอาไปทำประกอบอาหารต่อนะครับ ของผมผมก็สิใช้เป็นวิธีนี้นะครับสำหรับขนออกเบิดแล้วเหลือหางบัดนี้เฮ็ดจังไดนะครับเฮาก็จุ่มน้ำร้อนคือกันครับแล้วก็จังลูบออกเด้อพี่น้องเด้อ ครับลูบออกแบบนี้นะครับเนาะถ้ามันบ่ทันได้ออกเฮาก็จังจุ่มเพิ่มครับผม จุ่มเพิ่มแล้วก็ลูบออกนี่พี่น้องลูบออกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ครับเราจังไปเผาหรือบ่กะเอาไป อ่าร่นไฟก็ได้นะครับ นี่คือการวิธีการเอาขนหนูออกแบบไหนนะครับ เอาออกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ